มาแวะที่นี่ที่ไหนกันอีกเรื่องเนี่ย โอ้โห อุทยานหินเขางูทุกคน เขาบอกว่าเป็นสวนสาธารณะด้วยนะ เป็นแหล่งท่องเที่ยวของเมืองราชบุรี
เที่ยงครึ่งร้อน ไปดูข้างในกัน
อธิบายหน่อยสิ อุทยานหินเขางูนี่คืออะไร แล้วเรามาทำอะไรกันที่นี่ล่ะเนี่ย
เห็นมันเป็นแหล่งท่องเที่ยว หนึ่งของราชบุรีเราก็เลยเดินมา เอ้ยเราก็เลยแวะมาดู เราเห็นมันเป็นภูเขาแบบเนี้ย ดูดิ นี่เขามีจุด แต่ละจุด กว้างอยู่นะเนี่ย กว้างอยู่นะ
เริ่มจากอันดับแรกคือตอนนี้เราอยู่ที่ไหนเอ่ย
อยู่ตรงไหนวะเนี่ย
เมื่อกี้เหมือนเห็นสะพานนะ นี่เราน่าจะอยู่จุดที่หนึ่งนะ
เนี่ยเหรอ
ใช่
อ๋อเราอยู่จุดที่หนึ่ง จุดที่สองตลาด สามจุดชมวิว โอ้กว้างอยู่เนาะ อ๋อ11ภูผาแลบภูผาแรด เขาบอกว่าภูผาแรดเป็นมุมถ่ายรูปลับกัน มันจะต้องวนนู้นสุดตรงนู้นเลย11
อ๋อ ก็คือถ้าเราจะไปภูผาแรดเราควรที่จะเอารถไปที่ตรงนู้นเลยใช่ไหม
น่าจะต้องขับรถไป ใช่
โอเค แสดงว่าสถานที่ท่องเที่ยวนี้เป็นสถานที่ท่องเที่ยวทางธรรมชาตินะทุกคน ก็คือจุดท่องเที่ยวของเขาเนี่ย ก็จะเป็นในส่วนของพระพุทธรูปศาลเจ้า หรือว่าเป็นพวกถ้ำซะส่วนใหญ่นะ
เออกว้างอยู่เนาะ
ถ้า
แต่เขา
มาตอนเย็นๆอากาศน่าจะดีตอนนี้เขาบอกว่าสามารถรอรถที่ตรงนี้ได้ใช่ไหม
ใช่
เราถามเจ้าหน้าที่สิ
อันนี้มันจะมีรถ อ๋อ เขามีแต่เริ่มบ่ายโมง อ๋อ เขามีเป็นรอบๆ นี่รถนำเที่ยว เขา
อ๋อ
อ๋อ เขาเพิ่งออกไป เขาเป็นเที่ยวเที่ยวมาดูนี่เที่ยวรถตามนี้ มีพักด้วย เริ่มอีกทีหนึ่งคือบ่ายโมง
ตอนนี้อ๋อเหลืออีกประมาณ 35 นาที
ครึ่งชั่วโมง ถ้าเรารอก็ต้องประมาณครึ่งชั่วโมง
ก็คือรถนี่เขาจะพาวนรอบใช่ไหมครับ อ๋อ เราก็ไม่ต้องเดินให้เมื่อย แล้วเขาจอดแวะไหม
มีจอดและจุดถ่ายรูปด้านบน
อ๋อ
แต่ถ้าปกติไม่มีงานนมัสการถ้ำฤาษีก็จะวนไปที่ถ้ำฤาษีกับสะพานเจ้าพ่อ
อ๋อครับ
ถ้าไม่รอก็เดินไป เขามีเดินเดินไปดูข้างในเพราะว่าเนี่ย ต้องครึ่งชั่วโมงเนี่ยถ้ารอรถอ่ะเรามันติดเที่ยงไง
เมื่อกี้เราตอนที่เรามาเราเห็นอยู่แล้วแหละ ว่ามีรถอยู่ แต่เผอิญว่าเรามาเที่ยวนั้นไม่ทันไง
อันนี้เดินเข้ามาข้างในมันจะเป็นอันนี้ก็เป็นจุด แลนด์มาร์คอันนึงที่เป็นสะพานที่เขามาถ่ายรูปกันเนี่ย มันก็จะเป็นภูเขาเหมือนเขาระเบิดหินเนอะ แล้วก็มี นี่ ถีบเรือ เรือถีบ เรือถีบ60 บาท รอบละ60 บาทเวลา20 นาที แล้วก็มี
ไปดูหน่อยสิ
สกูตเตอร์ให้เช่าด้วย1 ชั่วโมงเท่าไหร่ นาทีละ2 บาทอ๋อ1 ชั่วโมง100นาทีละ2 บาท1 ชั่วโมง 100
อ๋อสกูตเตอร์ไฟฟ้านี่ นาทีละ2 บาท
ขนมปัง30 บาทขนมปังให้ปลา
ก็คือเราไม่ต้องรอรอบรถเราเช่าสกูตเตอร์ได้เลย แต่ตอนนี้แดดร้อนนะ
ใช่มาถ้ามาน่าจะต้องมาตอนเย็นๆ
อืม
บรรยากาศแดดร่มลมตกกว่านี้นะ
อืมใช่
เดี๋ยวเราเปลี่ยนแผนละเพราะว่ามันรอรถประมาณครึ่งชั่วโมงไงมันจะเสียเวลาไง เราขี้เกียจไปเช่า อะไรนะสกูตเตอร์มันก็ร้อนด้วย ก็เดี๋ยวเราเปลี่ยนแผนขับรถไปเป็นจุด ชมวิวของภูผาแรดที่เราดูแผนที่เมื่อกี้เนี่ยคืออยู่สุดตรงนู้นเลยอะ จุดที่11อะ เขาสามารถขับรถไปได้เดี๋ยวเราขับรถไปดีกว่า จะได้ไม่เสียเวลารอ
ไปดูซิว่าเขาเรียกว่ามุมลับสำหรับการถ่ายรูปจะสวยแค่ไหนนะ
มาถึงแล้วมุมลับ ลับจริงๆเลยนี่มีอยู่แค่นี้เองอะ แล้วเราจอดรถก่อนเดี๋ยวลงไปดูข้างล่าง อันนี้ถึงแล้วมุมลับ ภูผาแรดมุมลับ เขาหินงู มันจะมีเนี่ยดูแค่ มีจุดจอดรถมีแค่นี้เองนะทางเข้ามาจะเป็นทาง เล็กๆแต่ไปดูดิมุมลับมีอะไร
ไม่รู้ลับจริงหรือเปล่านะดูดิคนเขารู้กันหมดเลยเนี่ยเต็มเลย
นี่ทางเดินนี่ไปทางนี้ อันนี้เหมือนเดิมแผนผังที่เราแวะข้างหน้าอุทยาน
นี่ ตอนนี้เราอยู่ที่เบอร์11และภูผาแรด ไปเข้าไปข้างใน
เขาห้ามเอารถเข้านะเนี่ยเขากั้นไว้
ใช่แต่มอไซค์เข้าได้นะเขาจอดมอไซค์กันตรงนี้
น้ำลึก เขาเขียนว่าอันตรายน้ำลึก
อ๋อนี่ไง เข้ามาแล้วก็จะมีเป็น ร้านขายน้ำเป็นคาเฟ่เล็กๆนี่ มาถ่ายรูปชิลๆชิคๆได้ แต่พื้นที่มีอยู่แค่นี้เองนะ เนี่ย น่าจะสุดแล้ว
คาเฟ่ คาเฟ่เล็กๆ นี่ อันนี้ก็เป็น ภูผาแรดนี่ เป็นภูเขา เออนี่เขามีโต๊ะให้นั่งจิบกาแฟเนี่ย
เฮ้ยลิง
อุ้ยตกใจ
คนลิง
มีน้องลิงด้วย
นี่ลิงตัวเป็นๆ
ดูดิ ตกใจหมดเลย อุ้ยนี่เขามีประจำจุดด้วยดูดิ <laughs> เจ้าจ๋อเจ้าจ๋อประจำจุด
เจ้าหน้าที่
เจ้าจ๋อ เจ้าจ๋อให้ถ่ายรูปเหรอจ๋อ <laughs> นี่ก็หมดแล้วเนาะมุมลับภูผาแรดเนี่ยมันก็จะมีพื้นที่ที่เดินเข้ามาได้แค่นี้เอง มันก็จะเป็นติดเขาติดน้ำและ เนี่ยอันเนี้ยเนี่ยคือมุมที่เขาถ่ายรูปกันเนี่ยเนี่ยเห็นไหมวิวเนี้ย
อ๋อจะเป็นวิวนี้ใช่ไหม
ใช่
ก็คือไม่ได้เป็นมองจากข้างบนลงมาข้างล่าง
เนี่ยแหละวิวเนี้ยแหละที่เขาถ่ายรูปเป็นมุมลับกันนี่จะเป็นอย่างนี้ สวยนะของจริงก็สวยอยู่
สวยนะเนี่ยดูดิคือเป็นพื้นน้ำแล้วก็มันโค้งไปด้านนู้นไง
นี่ อ่ะ จะไปไหนต่อ
อ้าว
หมดแล้วสำหรับอุทยานเขาหินงูภูผาแรด เฮ้ยของลิงข้างหลังระวังขโมยนี่นะ
ไหน
นี่
มาแล้วมาแล้วขยับหนีก่อน
เฮ้ย เฮ้ยนั่งเป็นมุมถ่ายรูปเลยเขารู้จุดมุมถ่ายรูปของเขานะ ก็สำหรับ คลิปของอุทยาน
อุทยานเขาหินงู และภูผาแรดที่ถ่ายรูปลับๆลึกๆ
ใช่ที่ราชบุรีก็ มีแค่นี้แหละเพราะว่าเราถ่ายมันแบบเวลาจังหวะอะไรมันไม่ค่อย ไอ้นี่ไง เหมาะไงเราก็เลยเอาเลือกประมาณนี้พามาให้ดูเนาะคร่าวๆ
ใช่ใช่ใช่ก็ประมาณนี้ถือว่าโอเคนะแต่แตกต่างกันจากข้างล่างนะทุกคนบอกได้เลยขึ้นมาบนภูผาแรดที่นี่ไม่ร้อนนะ ถือว่าอากาศค่อนข้างเย็นเลยแหละ อาจจะเป็นพื้นที่ปิดด้วยก็ได้แล้วก็มีน้ำล้อมรอบนะ
สวยอยู่ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ มีประมาณนี้เนาะ
โอเค ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์และช่วยกันกด Subscribe ด้วยทุกคน
เป็นกำลังใจให้กับน้องลิง
เดี๋ยวในคลิปถัดไปเนี่ย เราจะพาทุกคนไปเที่ยวที่ไหน
<laughs>
ติดตามรับชมกันนะครับ เจ๊ขอกเจ๊ขอก เจ๊ขอกเจ๊ขอก
นี่คือมุมถ่ายรูปไว้เนี่ยที่น้องจ่อนั่งอยู่เนี่ย
<laughs>